นะแล้วก้มคอ คอดูคอผมนะหลังจะห่อลงนิดนึง มันจะตึงมากแล้วนะฮะแต่ถ้าหลังตรงๆจะไม่ตึงเท่าไหร่ นะฮะถ้าเรารู้สึกชาที่ปลายเท้ามากขึ้นเราผ่อนลงยืดสะโพกฝั่งขวาไปด้านหน้าในลักษณะนี้ นะแอนหลังคนที่มีอาการปวดที่บริเวณน่องขาเนาะล้าวลงไปที่ฝ่าเท้าหรือว่าคนที่มีอาการปวดแล้วชาลงไปที่ขาสองข้างเลยนะครับอาการหนึ่งที่มันมาก็คือมันเป็นอาการจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททีเนี้ยจริงๆแล้วคราวที่แล้วที่เราสอนคือเราสอนจัดกระดูกที่กระดูกสันหลังให้มันลดการกดทับไปแล้วแต่จริงๆมันจะมีอาการหนึ่งที่ เส้นประสาทมันเดินทางได้ไม่ดีพอกระแสประสาทนำประสาทได้ไม่ดีแล้วก็กล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยมันเดินทางได้ไม่ดีพอมันตึงเกินไปวิธีการในการจัดการกับอาการนี้คือการยืดเส้นประสาทแล้วก็การยืดกล้ามเนื้อครับผมเคยสอนวิธีการพวกนี้มาแล้วนะ ก็คือเราจะใช้อุปกรณ์อย่างนี้นะฮะเป็นเบลต์ก็ได้ในการยืดขาตรงๆนะครับเราจะทำท่าพวกนี้เป็นการยืดเส้นประสาทเนี่ยเราจะทำตอนที่อาการปวดมันเริ่มดีขึ้นเยอะๆแล้วนะถ้าช่วงแรกๆเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับมันจะเจ็บตึงมากแต่ว่าถ้าหลังๆมานี่คือเราทำได้นะครับอาจจะสักอาทิตย์2อาทิตย์อาการปวดเริ่มลดลงเราจะทำแบบนี้นะครับทีนี้นี่วิธีการแรกก่อนนะเอาพวกเบลต์ก็ได้นะครับใครจะใช้เป็น belt แต่มันจะใช้ยากนิดนึงวันนี้ผมมีอุปกรณ์มาให้ดูด้วยเดี๋ยวดูนะอันนี้ให้ดูก่อนวิธีการจะเป็นแบบนี้อันนี้การใช้ belt เราจะดึงอย่างนี้เนาะ หรือเราอาจจะใช้มือเราประคองแล้วก็เหยียดแต่มันก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม แบบนี้นะฮะหรือจะเป็นตัวนี้ ผ้าขนหนู แบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีจริงๆพวกนี้มันควรจะต้องทำทุกวันแต่มันเจ็บมากเลยเพราะว่าผ้าขนหนูนี่มันไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ ก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับเดี๋ยวลองเอามาดู จริงๆว่าจะเอามาให้ดูหลายครั้งแล้ว เป็นถุงแบบนี้แล้วจะมีวิธีการใช้ก็จะบอกเรื่องของการพันว่าพันยังไง แล้วก็เราจะใช้แบบนี้มันจะสะดวกกว่านะฮะคล้ายๆกับพวก เข็มขัดรัดยืดนะเนาะ เราจะใช้แบบนี้ครับตัวลักษณะมันจะเป็น ตรงนี้จะลองที่ฝ่าเท้าตรงนี้จะลองที่ส้นเท้านะ เราจะแกะเวลโก้ออกมาในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ใช้ เท้าเราข้างที่มีปัญหานะวางลงไปแล้วก็ รัดตรงนี้นะ มีใครเคยมีอาการแบบนี้ไหมมีอาการชาเท้าปวดฝ่าเท้าหรือพวกรองช้ำก็ใช้ได้นะครับ เคสแบบนี้ นะเราจะยืดเพื่อลดอาการชาเนาะเพื่อให้เส้นประสาทของเรามันคลาย นะวิธีการนะครับตัวนี้จะเป็น ไนลอนเอาไว้จับปรับระดับได้นะมีหลายระดับเลยแล้วก็เราจะดึงที่ปลายเท้าลงมาในลักษณะนี้นะครับแล้วจะเหยียดเข่าตึงๆก่อนนะ แล้วก็ยกขาขึ้นในลักษณะนี้ ขึ้นปลาย แบบนี้ นะฮะถ้าเรารู้สึกชาที่ปลายเท้ามากขึ้นเราผ่อนลงนิดนึงแล้วเราค้างไว้นับ1ถึง20 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ผมทำทุกคืนเลยนะ แล้วก็วางลงนะครับแล้วก็ทำใหม่ประมาณนี้ดึงตึ๊บ จริงๆไม่หนุนหมอนก็ได้ไม่หนุนหมอนก็จะดีนะครับถ้ารู้สึกว่ามันขึ้นได้สูงเราก็จับปรับระดับขึ้นมาประมาณนี้ นะฮะให้สูงขึ้นเนาะเราก็จะเลื่อนมือขึ้นมาได้ใครที่ความยืดหยุ่นเยอะหน่อยก็อาจจะจับสูงขึ้นมาได้อีกนะครับแต่ว่าผมได้ประมาณนี้ผมก็จะค้างไว้นะครับดูที่ปลายเท้านะปลายเท้าผมจะดึงที่ปลายนิ้วโป้งเท้าอ่ะมันจะหักแล้วมันจะตึงมากนะครับอาจจะยืดตรงผังผืดฝ่าเท้าได้ด้วยนะ แล้วก็ยืดค้างนะครับขาอีกข้างไม่ชันเข่าเนาะขาอีกข้างแล้วก็เหยียดตรงๆในลักษณะนี้ ค้างไว้นับ1 2 3ประมาณสัก23ถึง5รอบนะครับ แล้วก็ผ่อนรอบที่2ประมาณนี้นะเอาแค่ตรงๆก่อนนะอันนี้เอาตรงๆ นะครับผมจะสอน3ทิศนะครับ3ทิศมีใครเป็นไหมลองทำดูนะ ฮะอันนี้มันจะสะดวกกว่าการใช้ผ้าขนหนูเห็นไหมมันจะล็อกที่ข้อเท้าได้แล้วก็ ไม่ต้องคอยแบบใช้แขนเยอะไม่ต้องใช้แรงเยอะเราเหนียวแค่นี้เอง นะมันก็ง่ายดีนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะ นี่ตรงเส้นแรกก่อนเนาะเส้นแรกทีนี้ถ้าใครที่ชอบชาที่บริเวณทางด้านนอกแบบนี้หรือว่าตึงที่บริเวณด้านนอกแบบนี้ให้ทำอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย ผูกเหมือนเดิม จับกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับบิดเข้าในนิดนึง แล้วดึงเข้ามาใช้มือด้านตรงข้ามนะเป็นมือนำ ในลักษณะนี้จะตึงมากนะครับตึงมาก ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อาจจะถึง30ก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่ถ้าตึงเกินไปอย่าลืมหย่อนนิดนึงหย่อนนิดนึงแล้วค่อยค้างโอเคไหมพอได้นะ อันนี้ ทำประมาณ 3-5 รอบเหมือนกันนะครับ 3-5 รอบนะ โอเคไหมเวลาทำผมทำทั้งสองขาเลย เพราะผมเป็นสองข้างแล้วก็เวลาเราทำเนี่ยเส้นประสาทนะถึงมันจะอยู่แค่ข้างเดียวนะแต่มันจะสัมพันธ์กันกับอีกข้างหนึ่งอยู่แล้ว นะครับเวลาเรายืดเนาะ เราก็จะเน้นข้างที่มีอาการตึงมากหน่อยส่วนข้างที่อาการไม่ค่อยตึงเราอาจจะทำนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ ด้านในนะทีนี้ในกรณีที่ขาหนีบเราตึงขาหนีบเราตึง เราก็ยืดได้เหมือนกันเลยแบบนี้แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็เหยียดตึงกระดกปลายเท้าดึงขา แบบนี้นะครับดึงเข้ามาใช้มือเหมือนกัน ยืดค้างตัวตรงๆแบบนี้นะครับ เป็นเข็มขัดยืดเลยนะแล้วค้างไว้มันจะรู้สึกตึงไปที่ใต้ข้อพับเข่าเลยนะ ฮะขาหนีบนิดนึงแล้วใต้ข้อพับเข่าด้วย นะครับเอาเท่าที่ไหวแล้วก็ถอยกลับมา โอเค 3-5 รอบเหมือนกันเนาะ 3-5 รอบ ที่ ดึงออกข้างแบบนี้นะครับจะสะดวกกว่าในการจับถ้าใช้ผ้ามันจะจับค่อนข้างยากหน่อย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะพอได้เนาะนะครับก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะวิธีแกะ ลุกเวลาลุกตะแคงนะอย่าลุกแบบผมนะอันนี้ผมดีขึ้นเยอะแล้วก็เลยมาลุกแบบนี้อ่ะ เวลาแกะแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนข้างเท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนมาข้างนี้ เหมือนกันโอเคไหมทีนี้นอกเหนือจากการที่เราจะมาทำในท่านอนแล้วเราจะมีท่านั่งก็ทำได้เหมือนกันนะครับเวลาเราทำในท่านั่ง เอามาดูท่านั่งกันบ้าง ถามว่าท่านั่งเราควรทำไหมถ้ากรณีที่เรายืดท่านอนแล้วอาการมันดีขึ้นค่อนข้างมากแต่มันยังมีเหลือชานิดหน่อย เหลือชาไม่มากเนาะชาเหลือสัก 10-20% อะไรเงี้ย ก็มาทำท่านั่งมันจะช่วยให้ตึงมากขึ้นนะครับวิธีการท่านั่งเนาะ ขาจริงๆต้องถึงพื้นโทษนะครับขาถึงพื้นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เหยียดขาตรงแบบนี้ ดึงเข้าหาตัว นะฮะใช้มืออีกข้างก็ได้มือข้างขวาผมทำขาซ้ายนะ แล้วก้มคอ คอดูคอผมนะหลังจะห่อลงนิดนึง มันจะตึงมากแล้วนะฮะแต่ถ้าหลังตรงๆจะไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ เวลาดึงเข้าให้เงยคอก่อนเอาช่วงแรกเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน ดึงเข้าให้เงยคอ ผ่อนลงให้คอตรง ดึงเข้าเงยคอ ผ่อนลงให้คอตรงมืออีกข้างวางไว้ที่เข่าก็ได้ ดึงเข้าเงยคอ ผ่อนลงคอตรงโอเคไหมนี่นะ นี่ง่ายเลยนะถ้าใช้ผ้าขนหนูก็จะดึงยากหน่อยโอเคนะครับ โอเคทีนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นตึงมากขึ้นเส้นประสาทจะยิ่งดึงออกจากกันจากสมองลงไปถึงปลายเท้าเลยนะวิธีการเลยนะ ดึงเข้าปุ๊บ ค่อมหลังลงก้มคอลง จะตึงมากเลยครับจะตึงที่น่องแล้วตึงรัดลงไปที่ปลายเท้าเลยนะวิ่งแล่นลงไปเลยดังนั้น เวลาเรายืดอย่าทำแรงมากเราก็ค่อยๆผ่อนนิดนึงแล้วก็ยืดใหม่ นะครับ อาจจะขยับนิดนึงที่ปลายนิดเดียวนะอย่าให้มันแสบตอนนี้ผมรู้สึกแสบแล้วผมจะผ่อนลงมา โอเคไหม เราจะทำอย่างนี้ทุกวันครับเราควรจะต้องทำอย่างนี้ทุกวันไม่ต้องตึงมากเอาแค่รู้สึกว่าสบายพอทำเสร็จแล้วทำทุกวัน การโฟลว์ของเส้นประสาทหรือความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมันจะดีขึ้นทำทุกวันช่วงเช้าอาจจะทำบ้างช่วงเย็นเน้นหน่อยเพราะว่าเรา ทำงานมาทั้งวันแล้วอาการพวกนี้ก็จะมีได้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้มีคำถามไหมครับใครทำอยู่บ้างตอนนี้
มีคนใช้ผ้าขนหนูทำแต่รู้สึกไม่ค่อยกระชับ
มันจะยากหน่อยนะครับเวลาใช้ผ้าขนหนูผมใช้อ่ะเดี๋ยวนี้ผมใช้แต่ตัวนี้แทนละเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยใช้ละเพราะว่าเวลาเรา ดูนะเดี๋ยวทำให้ดู มันแบบ มัน control ยากแล้วแขนเราต้องแข็งแรงนิดนึงครับ แต่มันก็ง่ายนะคืออุปกรณ์เนี่ยหาได้ง่ายแต่ก็อาจจะต้องแบบกำลังกล้ามเนื้อดีหน่อยเนาะหรือจะเป็น belt เป็นเข็มขัดเข็มขัดก็ต้องซื้ออยู่ดีเพราะมันต้องยาวหน่อยนะแล้วก็ดึง belt นี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่า มันเจ็บมือครับเวลาจับพวกนี้ ก็ลองดูครับอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยนะไอ้นี้ก็สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจเดี๋ยวให้ น้องเมย์เขาหาให้ได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ผมถามไปนะอันนี้อยากจะแชร์นิดนึง คือมีหลายท่านบอกว่าเอ๊ะพอผมทำกายภาพผมรู้สึกว่าผมดูแลตัวเองเนี่ยอาการดีขึ้นนะแต่ปัญหาคือมันไม่หายขาด อยากให้คิดอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาการพวกนี้ต้องดูหลายๆปัจจัยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะหนึ่งความรุนแรงของโรคของแต่ละคนไม่เท่ากันความรุนแรงดูได้จากอะไรบ้างเช่นเราเป็นโรคอะไรหมอนรองกระดูกทับเส้นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทกระดูกสันหลังเคลื่อนไม่เหมือนกันเลยนะอายุที่เราเป็นด้วยนะถ้าเราอายุน้อยโอกาสที่มันจะดีขึ้นก็สูงนะครับถ้าเราอายุมากมันก็ความเสื่อมความเขาเรียกสังขารมันก็จะหนักกว่าเนาะ ลักษณะของร่างกายเราน้ำหนักมีน้ำหนักอ้วนไหมแข็งแรงไหมเป็นคนออกกำลังกาย healthy ไหมพวกนี้มีผลหมดเลยครับดังนั้นนี่คือความรุนแรงของโรคต่อมาคือการดูแลระหว่างที่เราเป็นโรคเช่นพออาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย เรากลับไปทำงาน แบบเดิมเป็นงานที่ทำให้เรามีอาการมากขึ้นหรือเปล่าพวกนี้เราต้องมาวิเคราะห์มาดูแต่ละ step คือบางครั้งเนี่ยถ้าเผื่อเราเป็นโรคนี้แล้วเช่นผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทผมจะไปยกของหนักๆแบบเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อีกแล้วหรือถ้าเราอยากจะยกหนักจริงๆเราควรจะต้องไป train เพื่อที่จะให้เรากลับมาทำงานได้เต็มที่ นะฮะ ดังนั้นไม่มีอะไร 100% ไม่มีอะไร 100% เราต้องวิเคราะห์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันอันนี้คือวิธีการช่วยแต่ตัวที่ช่วยได้ดีที่สุดคือการทำกายภาพและหลายท่านที่ผมอ่านดูในคอมเมนต์คือ ทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าทำกายภาพดีแต่ว่าก็จะไม่ค่อยมีเวลาทำแต่พวกนี้ถ้าเราทำบ่อยๆอย่างน้อยๆมันไม่ได้แย่ลงมันก็จะดีขึ้นนะครับลองไปทำดูเนาะ ส่วนทำอะไรมันจะหายขาดส่วนอะไรเนี่ยมันอยู่หลายปัจจัยต้องดูแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะครับจะเลือกการผ่าตัดจะเลือกอะไรสุดท้ายก็ต้องดูความเหมาะสมต้องพอดีพอดีจะดีที่สุดโอเคเนาะส่วนมันจริงๆแล้วมันจะมีอีกอันนึงสำหรับหมอนรองกระดูกที่ผมทรีตที่ผมรักษามาตอนนี้อาการผมเนี่ยตอนนี้จะเหลืออยู่ชาตอนที่เราออกกำลังกายหรือว่าตอนเราทำกิจกรรมแต่ถ้าเราอยากจะทำกิจกรรมได้มากขึ้นวิธีการคือผมจะต้องแข็งแรงกว่านี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการฝึกกล้ามเนื้อลำตัวให้ตอนนี้กำลัง train อยู่รู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่ถ้า train ได้ก็จะ มีมัน firm ขึ้นความแข็งแรงเยอะขึ้นเรายกของได้หนักขึ้นเดี๋ยวพาทำนะครับตอนนี้ลองเอาใช้วิธีการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็อย่าลืมวิธีการนี่ด้วยนะ ดัดกระดูกสันหลังนะอ่ะแถมให้นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงอ่ะ อย่าลืมว่าท่าแรกๆเลยถ้าใครที่ไม่ได้ดูตั้งแต่คลิปคราวที่แล้วก็คือการดัดที่หลังด้วยนะ ตรงหมอนรองกระดูกที่หลังเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะโคน บนเอลโบก่อนใช่ไหมครับหรือว่าวางมือไว้บนหมอนอย่างนี้20วินาที3เซตนะโอเคเนาะ20วินาที3เซต2ดันสุดอย่างนี้ สัก1นาทีสักเซต2เซต โอเคไหมพอได้นะ1นาทีเซต2เซตนะครับ แล้วก็ ดันขึ้นถอนหายใจยาวๆดัดไปที่หลัง มันจะช่วยลดการกดทับที่เส้นประสาทได้ดีอันนี้คือหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังเคลื่อนนะถ้ากระดูกสันหลังเคลื่อนต้องไปทำอีกแบบหนึ่ง โอเคเนาะพอได้นะ อันที่3อีกอันนึงคือตัวนี้ ที่ผมค้างไว้คือตรงนี้ ถ้าเรามีอาการปวดฝั่งขวาอยากจะให้ลองทำอย่างนี้ดูนะครับแล้วก็ยืดสะโพกฝั่งขวาไปด้านหน้าในลักษณะนี้ นะแอนหลัง แบบนี้ ช่วยนะครับ ลองทำเบาๆนะหลังจากที่ทำท่าพวกนี้เสร็จแล้ว โอเคไหมพอได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ มีคำถามไหม
การทำกายภาพด้วยการใช้เครื่องมืออัลตราซาวด์และดึงกระดูกทำได้นานแค่ไหน
จริงๆพวกนี้มันไม่มีผลข้างเคียง มันมีผลข้างเคียง น้อยมากเพราะว่ามันเป็นการทำที่จุดโครงสร้างมันนะครับผลของกายภาพจะอยู่ได้ประมาณ2วันแค่นั้นเองของการทำอัลตราซาวด์ผลที่มันแบบช่วยลดอาการปวดหลังจากนั้นถ้าอยากให้ผลมันอยู่ได้นานขึ้นคือการออกกำลังกายและการดูแลตัวเอง ผลข้างเคียงน้อยผลข้างเคียงของอัลตราซาวด์จะเกิดขึ้นก็คือจะทำให้ burn มีแผลซึ่งน้อยมากนักกายภาพเขาดูอยู่ตอนนั้น ผลข้างเคียงของการดึงกระดูกสันหลังก็คือจะทำให้ปวดอาจจะปวดตอนที่ดึงหรือปวดหลังจากดึงอันนี้นักกายภาพเขาจะดูแล้วเขาจะพิจารณาเองว่าจะต้องดึงท่าไหนการปรับท่าในการดึงจะทำให้อาการปวดลดลงดังนั้นผลข้างเคียงมันน้อย นะครับแต่ว่าการดึงกระดูกสันหลังการทำกายภาพพวกนี้มันเป็น passive ที่เรา ให้เขาช่วยอ่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบ พึ่งเขาอย่างเดียวอ่ะดังนั้นสิ่งที่เราควรจะทำคือเราควรจะต้องทำร่วมกับเขาไปด้วยออกกำลังกายพวกนี้ไปด้วย โอเคไหมครับพอได้ไหม ได้เนาะโอเค ประมาณนี้นะครับฝากไว้กับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับถ้ามีคำถามมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมตามอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ถ้าใครอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ทิ้งเข้ามาใน inbox Facebook Fanpage ที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยแหละแล้วก็ ไลน์ของเรานะตอบช้านิดนึงช่วงนี้คนถามเยอะมากนะครับช้านิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะมาไล่ตอบเป็นทีมงานของเราเป็นแอดมินของเรามาตอบให้นะครับ ทิ้งคำถามแล้วก็ บอกรายละเอียดของเราด้วยเนาะถ้าใครอยากได้คลิปก็ถามคลิปเลยก็ได้เดี๋ยวจะหาคลิปให้นะครับเพราะเรามีคลิปวิธีการบริหารต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าใครอยากจะรักษากายภาพบำบัดสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 3699977 ครับ 085363 อะไรนะ 0853699977 ครับคลินิกอยู่จังหวัดอุบลครับ แล้วก็ฝาก subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยใน YouTube Channel นะครับ แล้วพบกันไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ อย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับ หรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de.